สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของเราอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะก็แตงกวานะคะ
ไอด้านะคะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะมาสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์นะคะดังนั้นนะคะก็จะพาไปดู
ใช่ค่ะ Proposal ค่ะ
บรรยากาศในการสอบนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง
ว่าเราใช่ว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเราก็ต้องมาซื้อน้ำ
ค่ะ ซื้อน้ำค่ะ แล้วเช้าไอด้าก็ทำการเตรียม
snack box
สำหรับให้คณะกรรมการค่ะ คือเราสอบอาจารย์คล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีบางท่านที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าสอบต่อกันเลยอะค่ะ
ใช่ อันนี้คือเมนูนะคะ Black Coffee ชามะนาว สตรอเบอรี่ชีสเค้กปั่น
ค่ะ แล้วเข้าไปซื้อกันเลยค่ะ
Black Coffee ไม่น้ำตาลหนึ่งชามะนาวหวานน้อยหนึ่ง
ตามมาปกติ
ชามะนาวหวานปกติหนึ่ง
อันนี้นะคะก็เป็นเมนูนะคะสำหรับเสิร์ฟให้กับท่านคณะกรรมการ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่กินกาแฟเพราะว่าเดี๋ยวจะ aggressive เกินไป เราก็จะเป็นคนโดน
สัมภาษณ์ระดับในความตื่นเต้นนะคะแต่ไอด้าจะสอบก่อนนะคะในช่วงบ่าย
ว้าย พอพูดคำว่าสอบก่อนตื่นเต้นจาก5เป็น100แล้วค่ะตอนนี้ว่า
แต่ฉันนะมีเวลาสอบแก๊ปกับเธออะชั่วโมงหนึ่งนะ ฉันว่ามันต้องเสร็จไว เราสอบ proposal ของปอโทนะคะ
ปโท
คือหน้าอย่างพวกเราก็สามารถเรียนปอโทได้
ปโท เรามีการศึกษานะคะทุกคน
เราก็เรียนกันมาทั้งหมดประมาณ 1 ปีแล้ว อันนี้เข้าปีที่ 2 เทอมที่ 1 นะคะ เราก็คาดว่าด้วยความมั่นของพวกเราก็อาจจะจบภายใน 2 ปี
เดี๋ยว เหลืออีก5 เดือนก็จบแล้วค่ะ
5 เดือนก็มั่นอยู่เนาะ
มันเดี๋ยวจำไว้เลยนะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้เดือนอะไร25อันนี้นะคะเราก็จะขึ้นไปที่ชั้น 5 นะคะ ก็จะเป็นชั้นที่ประจำการของอาจารย์ที่ปรึกษาที่น่ารักของเราแล้วก็ของเรา
เดี๋ยวเราจะไปดูอาจารย์ที่หล่อที่สุดในตึกสถาบันเขารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดู
ชั้น 5 ค่ะ คือพวกเราเรียนที่จุฬานะทุกคนตึกมันอาจจะดูแบบงงๆใช่ปะ
แล้วเราเรียนคณะ แล้วหน้าตาแบบเราเรียนคณะวิทยาศาสตร์ยามนะคะนับ1
คณะวิทย์นะคะ
ถึงแสนแล้วตอนนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พร้อมนะคะ อย่ากรี๊ดออกมานะ
Fake News Scandal นะคะที่รวมทั้ง issue ของ Meat Adulteration แล้วก็ Mislabeling รวมไว้ด้วยกัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะท่านคิดว่าใครคือผู้เสียหายจากเหตุการณ์พวกนี้บ้าง
เป็นไงคะความรู้สึก
ไม่ตื่นเต้นเลยแต่ว่าพูดผิดมากเหมือนเรา present ในห้องอาจารย์
ตอบดีนะ
ตามที่ติวมา
ตามที่พวกเราได้ทำการซักซ้อมมา2 รอบถ้วน
ในห้องอะยากกว่าอีก
ในห้องถามจนแบงค์ อาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการสอบของพวกหนูในวันนี้
ไม่พร้อม ที่จะนั่งฟังสามคนแล้ว
อาจารย์นั่งสอบตั้งแต่ตอนเช้า อันนี้คนสุดหล่อของพวกเรา
อะไร คลิกไลค์กด subscribe
นี่คืออาจารย์ที่ไอด้าบอกว่าหล่อนะคะ และนี่คืออาจารย์ที่บอกว่าสวยควบคู่กันไปนะคะดิฉันจะสอบ
7 นาทีแล้วเหรอ
แต่ฝนตกฉ่ำนะ
ใช่ อุ้ย ฉันไปละ
ค่ะทำลายระบบภูมิคุ้มกันค่ะ แล้วก็การพัฒนาตัวอ่อนในครรภ์มารดาค่ะ รวมไปถึงการเกิดโรคอิไตอิไตด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ WHO จึงกำหนดปริมาณการปนเปื้อนสูงสุดนะคะ ของแคดเมียมที่ สามารถพบได้ในน้ำดื่มอะค่ะที่ 3 นาโนกรัม per ml ค่ะ สอบเสร็จแล้วค่ะ สอบ Proposal นะคะ คนละ1ชั่วโมง
คนละ1 ชั่วโมงใช่ใช่
คนละ1 ชั่วโมงคือพูด present แล้วก็ตอบคำถาม
ตอบคำถาม
คือฉันอะไม่ได้กังวลเรื่อง present เว้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็เตรียมตัวมาดี ฉันอะมีความกังวลในเรื่องของการตอบคำถาม กลัวว่าแบบจะตอบไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ที่สอบอะ5คนกรรมการอะเป็นอาจารย์เคมีหมด แล้วฉันมีความแบบโง่เคมี
อืม
พอโดนถามจริงๆแล้วอะมันจะมีแค่อาจารย์กรรมการภายนอกที่แบบถามในคำถามที่จริงๆอะฉันควรจะรู้ด้วยคำถามนั้นอะแต่ว่าฉันอะดันไม่รู้อะไรเงี้ยเออแต่ก็คำถามอื่นๆอะ
อืม
มันก็ไม่ได้เชิงลึกอะเนาะ มันไม่ได้เหมือนทำข้อสอบที่ถามลึกอะมันเป็นแบบแนะนำมากกว่าว่าแบบงานของเราอะเออต้องทำอะไรแบบยังไงอะไรเงี้ยมันก็ชิวๆไม่ได้ตื่นเต้นขนาด
ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ ทุกการ present อะฉันจะไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นฉันก็จะมาตื่นเต้นเหมือนเธอที่ว่าฉันกลัวว่าคำถามเดาไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความคิดที่ต่างกันก็คือกลัวตรงนี้เพราะว่ากรรมการคุมสอบมีทั้งเคมีแล้วก็
ใช่ใช่
bio
อืม
คือแสดงว่าคำถามมันก็จะต้องกว้างมากเหมือนกับถ้าที่ field งานเดียวกับเราก็เราก็จะรู้แล้วว่าเขาจะสามารถถามอะไรได้บ้างแต่พอเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้
อืม อืม
field งานเดียวกับเราอ่ะเขาก็จะสงสัยแบบหลุดเลยอ่ะไม่สามารถติวข้อสอบได้เลยว่าเขาจะถามอะไร
อืม คือจะบอกต้องบอกก่อนว่ากรรมการอ่ะจะมี5คนอาจารย์ที่ปรึกษา1คนแล้วอาจารย์ co-advisor 1ประธานเนาะกรรมการภายนอกแล้วก็กรรมการภายในซึ่งคนที่น่ากลัวไม่ใช่อาจารย์2คนของเราเพราะอาจารย์2 คนนี้จะเป็นคนช่วยไกด์ในการตอบของเราด้วยในบางทีที่เราไม่รู้หรือแล้วเขาก็
co-advisor ภายใน อืม อืม
discuss กับอาจารย์ท่านอื่นได้แต่กรรมการ3คนเนี้ยคือเราแบบบางทีเราไม่เคยเรียนเราไม่รู้ว่าพื้นฐานของเขาในเรื่องที่เรา present อ่ะเขาจะมีความเข้าใจแค่ไหนเนาะแบบในการแบบ
ใช่
ทำให้เขาเข้าใจในงานของเราได้อืม
นั่นแหละมันความน่ากลัวมันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าถ้าอันนี้ที่จริงต้องอัดตอนที่เราไปสัมมนาด้วยนะ
อืมอืมอืม เออเออเดี๋ยวมา
ซึ่งการสัมมนามันน่ากลัว
อืม แม่งแบบน่ากลัวสัตว์
มันน่ากลัวกว่าสิ่งมากคือสิ่งอนุบาลเลยอะเหมือนคุยให้เพื่อนฟังแต่ว่าแบบสัมมนาคือโอ้โห
จริงจ ริงจริง มันต้องไปอ่านงานคนอื่นแล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจในแก่นแท้งานขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้เป็นคนทำเว้ยเออ
แล้วก็หนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ตอบภาษาอังกฤษพี่ภาษาอังกฤษ
เราต้อง ใช่ คือพีภาษาอังกฤษไม่เป็นไรจำเอาแต่ตอบเป็นภาษาอังกฤษอะบางครั้งอะภาษาไทยกูยังพูดไม่ออกเลยเนี่ยตอบคำถามภาษาไทยยังพูดไม่ได้เลยแล้วภาษาอังกฤษจะต้องแปลด้วยใช่ไหม
เออเออ จริง ใช่ใช่
อืมมันก็ยากตรงนั้น
เออคือต้องบอกก่อนว่าต้องเปิดเทอมมาใช่ไหมทุกคนก็จะมี week ของตัวเองว่าตัวเองต้อง present week ไหนอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยได้แบบรับบทบาทในการแบบ
เออ ใช่
present week แรกแล้วเนี่ย present week สองเป็นอาจารย์ที่เป็นแบบ
อืม เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น mentor ให้เราเขาก็เป็น mentor ให้เรา
เออเป็น mentor เออ แล้วทีเนี้ยในการตอบอะคืออาจารย์ท่านอื่นเขาก็ไม่ได้มาฟังเขาจะมีแค่อาจารย์ท่านนั้นอะที่อยู่ในห้องนั้นเว้ยแล้วทีเนี้ยมันมีคำถามที่แบบนี่อะเคยซ้อมแล้วนะแต่ลืมสาวว่าต้องตอบอะไรเออ
อืม ตอบ มันตื่นเต้นไงเออ
แล้วอาจารย์ก็เลยไกด์มาว่า
เอาจริงๆนะวันที่นั่งฟังคืออาจารย์ตอบคำถามให้แล้ว
เออ เออ ฟังไม่ได้ยินด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของภาษามันเขาเป็นอาจารย์ที่สอนของคนนี้
เออ ใช่ซึ่งเราอ่ะชื่นใจมากเพราะว่าเราว่าเอออาจารย์ที่ปรึกษาเราอ่ะเขาอยู่ในห้องกับเราตอนที่เรา present แปลว่าถ้าเราตอบไม่ได้เขาจะหยิบไมค์แล้วเขาก็จะ
เออ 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 ไกด์เหมือนข่าวฉันเออ
ใช่แล้วเขาก็จะช่วยได้แต่ว่าก่อนวันที่จะ present 1 วันอาจารย์ส่งมาว่าอาจารย์ติดโควิดแล้วคือฉันอ่ะรู้สึกว่า โลกฉันอะแตกสลาย
แตก
มันแตกสลายจริงๆทุกคนคือเข้าใจไหมว่าเราอะโอเคเรามีแบบคุณครูของเราเขาขี่ม้าขาวมาช่วยเราได้แน่แต่พอถึงเวลาจริงแค่1วันอะมันพังหมดเลยทุกคน
เออ เออเออ เออ มัน จริงเอ้ยแต่ตอนของเธอคือมันมีหลายเรื่องเนาะคือพอวันนั้นอะฉัน present เสร็จก่อนสัมมนาปะวะ
สมมุตินะเธอ present วันที่ 1วันที่2เขาส่ง
เออ เอกสารมา
เอกสารมาว่าต้องส่ง proposal สมมุตินะวันที่5 ประมาณนั่นแหละประมาณวันที่5จริงๆเราไม่ได้เขียนอะไรเลย
เออ ใช
พอ่แสดงว่าเราต้องมีเวลาแค่ประมาณ 4 วันในการที่จะต้องแบบเสกอะ
4 วัน ทำทุกอย่างเออ
เสก proposal ขึ้นมาทั้งหมดภายใน4วัน
ทั้งหนึ่งต้องทำเล่ม proposal สองสัมมนาสามอาจจะต้องสอบภายในอาทิตย์ถัดไป
ใช่
ตอนนั้นอีก
พอตอนแรกใช่ไหมพอเรารู้ว่าต้องส่ง proposal วันที่5สมมุตินะ8ฉันต้อง present สัมมนา
เออ
แล้วหลังจากนั้นอะหลังวันที่8ฉันก็ต้องมาคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วว่าฉันจะต้อง present เมื่อไหร่
เออ
แล้วกรรมการภายนอกของฉันอะคือเขาอะ
ท้อง
ท้องแล้วเขาต้องคลอดภายในวันที่19แสดงว่าฉันอะจำเป็นที่จะต้อง present ก่อนวันที่ 19คือ8ถึงวันที่19อะคือฉันมีเวลาแค่แบบ
สอบก่อน 19
ไม่ถึง10วันในการเตรียมตัวสอบ proposal แต่ว่าสุดท้ายอาจารย์เขาก็คลอดก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้มาเป็นกรรมการให้ DTD
ใช่ คลอดก่อน คือมันหนึ่งอาจารย์คลอดก่อนแล้วอาจารย์ที่เป็นประธานของเราสองคนอ่ะเขาขอเลื่อนวันก็เลยต้องมาสอบพร้อมกันใช่ก็เลยเป็นวันนี้
สอบพร้อมกัน ก็คือวันนี้วันที่ 25มันก็ถือว่ามันเร็วอยู่ดีนะทุกคนเวลาไม่ถึง1เดือนในการเตรียมสอบ
ใช่เร็วมาก
proposal ทุกอย่างเขียนเล่มให้มันเต็มอะ
นี้เขียนเป็นภาษาไทยนะคะอันนี้อาจารย์ที่ปรึกษา request ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษทุกอย่างเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ดี final จริงๆอะเราไม่ต้องเขียนแล้ว
เราไม่ต้องมานั่งแปลแล้วแต่นี่อ่ะแล้วแต่เราวิทยานิพนธ์
ใช่ยังไงเราก็ต้อง
final อ่ะอาจารย์ขอเป็นภาษาอังกฤษเพราะเดี๋ยวงานของพวกเรา
ภาษาอังกฤษ ก็ต้องตีพิม
ตีพิมพ์
พ์
พวกเราจะดูแบบไร้สาระใช่ไหมทุกคนแต่เราแบบว่าค่อนข้างมีสาระนะคะ
จริง เฮ้ยจริงๆไม่มีใครเชื่อเลยนะว่าแบบเรียนวิทยาศาสตร์ถ้าใครอยากจะเรียนปริญญาโทเวลามีคนมาถามว่าอยากเรียนปริญญาโทอ่ะ
จริงนะมึง เพราะอะไร
ทุกคนอาจจะต้องมาถามว่าอยากเรียนปริญญาโทว่ะเราจะถามว่ามึงเรียนทำไมเรียนตอนแรกอ่ะฉันไม่อยากทำงาน
เออ เหมือนกัน
เห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่อยากทำงานสภา
ฉันอะจบเดือน4 เมษาฉันหางานทำแล้วเว้ยพยายามหาทุกคนเด็กที่เป็นวิทยาศาสตร์อะไม่ไปโรงงานอะก็ต้องไปแบบวิจัยอะเออถ้าเป็นเงินทุกคนคือสงสัยว่าแบบสายงานวิทยาศาสตร์อะทำไมเงินเดือนมันน้อยจังวะ 15,000เองทั้งที่แบบใช้ความรู้ใช้แร่งต้องทำแลบอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้งานสักทีก็เลยแบบโอเคมาเรียน
ถ้าปริญญาตรีเนาะ อืม ใช เหมือนฉันสมัครไปตั้งแต่ต้นปีมั้งฉันรู้สึกว่าฉันทำงานฉันยังทำงานไม่ได้เว้ยเพราะว่าความวิทยาศาสตร์อะถ้าความรู้แค่ป.ตรีมันทำอะไรไม่ได้เลยนะเอาจริงๆมันยังไม่มีความรู้มากขนาดนั้นเรารู้สึกว่า
เออเออ เออ ใช่เฮ้ยแต่ทำปอโทกับปอตรีนี่คือต่างกันเลยเนาะ
ใช่
เออ
รู้สึกว่าแบบตอนป.ตรีอะเราเรียนกว้างก็จริงแต่ว่ามันไม่ expert อะใช่ดังนั้นเราจำเป็นที่จะเองว่าเราจำเป็นที่จะต้องเรียนป.โทเพื่อที่จะให้ลึกขึ้นกว่าเดิมเข้ามาจริงๆเรารู้สึกขึ้นจริงๆ
ใช่ จริงจริงจริง
แล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นมีพื้นฐานมากพอที่จะไปแบบไป
อืม
discuss กับคนอื่นเรารู้สึกว่าเรียนป.โทมาทำให้โตขึ้นด้วยถ้ามีคนมาแล้วบอกว่าอยากเรียนป.โทเพราะไม่มีงานอ่ะนี่ตบเลยนะ แบบว่ามึงต้องมี passion อะคือถ้ามันต้องใช้แบบใจเยอะมากเพราะว่านี่ก็หมดไฟ
จริงจริง ฉันเกือบลาออกจริง
กว่า
เออต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันต้องไปสอบ biochem ใช่ป่ะทุกคนคือในปีแรกอ่ะคือการเรียนปอโทอะทุกคนมันไม่ได้มีแค่แบบว่าคือเรียนเสาร์อาทิตย์แต่ของเราอ่ะมันเรียนปอโทแบบเรียนปอตรีเลยทุกคนก็คือ
อ่าอ่า อืม เหมือนไปโรงเรียนปกติ
เหมือนไปใช่ก็คือเราในปีแรกของพวกเราอ่ะเราเรียนแบบ
อืม
coursework จะมีแบบคนที่ไม่เรียน
อืม
coursework ด้วยซึ่งไม่เรียน coursework อ่ะก็จะต้องแบบทำแลบอย่างเดียวแล้วก็ต้องมี
ทำแลบ
requirement เรื่องการตี paper นู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่
แต่ของพวกเราอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบเจาะจงว่าจะต้องจบด้วยการตี paper ของเราจะจบด้วยการแบบวิทยานิพนธ์หนึ่งแล้ว conference หนึ่งตอนที่เรียนเทอมแรกใช่ปะมันก็มีวิชา
อืม แล้ว conference
biochem แล้วก็ biotech ซึ่ง biotech อะ4หน่วยกิตทุกคนแล้ว biochem อะมันเป็นวิชาเคมีซึ่งส่วนตัวเป็นคนที่เกลียดเคมีคือไม่ชอบเคมีเลย
ต้องบอกก่อนว่าเราเรียน biotech แล้วส่วนใหญ่ก็คือมาจากชีวะกันทั้งนั้น
ใช่ ใช่นี่คือจบชีวะแบบ bio อ่ะเออแต่ก็ถามว่าตอนปอตรีฉันมีเรียนเคมีพวกนี้ไหมฉันมีนะคือปอตรีอะมันเหมือนกับเขาแค่จะพูดบอกว่าเดี๋ยวเติมสารนี้นะใส่เข้าไปอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกหนึ่งไม่ได้บอกว่าคำนวณยังไงสองไม่ได้บอกว่าสารเนี้ยใส่ไปเพื่ออะไรอะไรเราก็เลยแบบไม่ค่อยชอบพอมาเรียนปุ๊บใช่ปะไม่ค่อยเก่งในเรื่องของเคมีเว้ยต้องบอกว่ามันไม่มีใครโง่นะทุกคนเราแค่ไม่รู้
อืม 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 คือ bio คือส่วนใหญ่เลยว่าชีวะเขาก็จะไม่ชอบเคมีเขาก็จะไม่เอาไงเขาก็เลยเรียน bio ไง
ใช่ ใช่ ใช่ทุกคนพอสอบ midterm เสร็จแล้ววันที่สอบ midterm อะวันนั้นเป็นวันที่นรกมากเพราะว่าสอบ biotech แล้ว
อืม
biotech ข้อสอบเยอะมากทุกคนอาจารย์สอนเยอะมากพอถัดจาก
ใช่ 20
biotech ตอนเช้าอะตอนบ่ายต้องมาสอบ
บทอ่ะ
biochem ต่อแล้วเนี่ยไม่ใจกับ
อืม
biotech แบบตั้งใจสอบ
อืม
biotech เว้ยแล้วพอตอนบ่ายสอบ biochem ใช่ปะฉันก็แบบมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะคือเราไม่มั่นใจเรารู้สึกแย่มากแบบแล้วอาจารย์ก็ไม่บอกคะแนนก็สรุปก็คือฉันอะไป drop ฉันก็เลยต้องมาเรียนใหม่เพราะเป็นวิชาบังคับด้วยนี่เพิ่งรู้ว่าแบบคะแนนตัวเองก็ไม่ได้แย่ขนาดการ drop อะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแย่นะวันที่ฉันไป drop อะฉันดีรู้สึกดีมากเลยอะแบบถ้าฉันไม่
อืม อืม
drop อะฉันจะรู้สึกแย่เพราะว่าการเรียนปโททุกคนต้องเกรดต่ำกว่า3อะ
โดนทาย
โดนทายนะใช่3เรื่อง
สามเลยนะ แต่ฉันอะรู้สึกว่าถ้าเธอไม่ drop อะเธอก็ผ่านเธอเชื่อปะ
อืม ใช่ปะเออเออใช่ใช่
เพราะว่าฉันอะก็จำได้ว่าฉันก็ทำไม่ได้เยอะนะฉันก็ทำแบบว่าอะก็พอได้แล้วแหละแต่ว่ามันว่างมันก็เยอะอะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า
เออเออเออ เออ เออข้อเออเออแล้วข้อสอบมันเป็นภาษา
ไม่รู้อะว่าเขาต้องออกยังไง
แต่ไม่ได้ตอบภาษาอังกฤษนะทุกคนตอบภาษาอะไรแล้วแต่สะดวก
ตอบภาษาอะไรก็ได้ภาษาไทยภาษา
แต่ความรู้สึกฉันในตอนที่จะสอบ biochem ครั้งที่แล้วกับตอนเนี้ยต่างกันมากความรู้สึกตอนนั้นคือโล่งมากอ่านไปแค่
ต่างกัน
buffer
ก็ที่อาจารย์บอกว่าออกแน่ๆใช่ปะ
เรื่องแรก เออแต่ว่าเทอมเนี้ยด้วยความที่ฉันตั้งใจเออพอเข้าแลบอะมันทำให้ฉันอะเข้าใจฉันก็เลยรู้สึกว่าชิลตอนนี้ก็ยังไม่ไปอ่านหนังสืออ่านมาแล้วทุกคนอ่านล่วงหน้าไปแล้วอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้กลับไปทบทวนก็รู้สึกว่าไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะไม่รู้ทำไมอะ
อืม มั่นใจมากขึ้นหรือเปล่า
เออพอทำแลบอะ
ตอนเทอมหนึ่งปีหนึ่งเครียดทุกคนแหละวิชามันถาโถม
จริงเราสองคนเรียนเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นอะไอร่ายังไม่ได้เป็นเด็กอาจารย์ทีมเดียวกันด้วย
เออเออเออ ใช่โอ้ย โอ้โหเรื่องเยอะมากเราต้องมี
เออ
EP 2แล้วป่ะ
เออเออเดี๋ยว EP 2นะคะเดี๋ยวถ้าต้องมีคอมเมนต์นะคะเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องนี้
เออ เออใช่ว่าเรามีการเปลี่ยน
EP 2 การเรียนปโทมันจริงๆอะทุกคนอาจจะมองว่าง่ายเนอะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะทุกคน
ใช่ อืม มี struck แบบโอ้โหมีจุด suffer เยอะมากฉันก็เคยอยากลาออกแต่ว่ามาเจอเทพบุตรคนใหม่ก็เลยแบบว่าอืม
จริง เทพบุตรคนที่หล่ออะค่ะ
ใช่คนที่หล่อ
ถ้าอยากฟังเรื่องนี้นะคะ 2 นะคะ
EP 2ก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรให้เล่า
เดี๋ยวเราค่อนข้างที่จะพูดมากค่ะทุกคน
ใช่เราสองคนเป็นคนที่แบบว่าพูดไปเรื่อยอยู่แล้วนะคะ
พูด ถ้าไปเที่ยวกับพวกเราก็
ก็เหนื่อย
ไม่ต้องห่วง
ก็เหนื่อยหน่อย
ฟังอย่างเดียวนะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าถ้าอยากฟังเรื่องการเรียนของพวกเรานะคะ ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
เม้นมาได้เลยนะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายกดไลค์
ย กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กลิ้งกลิ้ง
ตอนจบเอาให้ได้อย่างนี้นะเอาให้ปังแบบนี้นะ
อาจารย์ไงนะ
อาจจะแบบตอนจบหน้าฉันอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ
อาจารย์พูดอ๋อน่าจะเปลี่ยนไปเหรอ
เดี๋ยวจะไปทำศัลยกรรม
เอ้ยจริงปะเนี่ย
นี่
อาจารย์จะไปทำเกาหลีเหรอ
ไม่ทำไทยได้ ไปผ่ากรามเฉยๆ
อ๋อ คิดว่าจะไปทุบหน้าเกาหลี 22 ล้าน
ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ถ้ามีถูกหวยงวดนี้ก็
เว้ย
ทุกคนคะก็คือเราสอบเสร็จแล้วก็คือไปนั่งคุยกับอาจารย์นิดหน่อยนะคะแต่สอบเสร็จปุ๊บมีข่าวใหม่เลย
ใช่ค่ะ ก็คือเราอยากจบเทอมหน้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องรีบไป conference อันนี้เดือนอะไรนะเธอ เดือน9วันที่25จะเดือน10แล้วจ้ะ
ไม่ใช่สิเราต้องส่งเอกสาร conference เดือน 10
เดือน10ก็
แล้วเราก็
อีก 5วันเธอ
ส่ง full paper
ส่ง full paper มกรา
ส่ง full paper วันที่ 5 มกราและเราก็จะต้องสอบสัมมนาใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคนคือที่ฉันสอบเพิ่งเสร็จนะเรามีงานมาทันทีเลย
เออ ก็คือไม่สบายจนกว่าจะเรียนจบ
แต่ว่าดู EP ต่อไปนะคะ